สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้พามาชมเห็ดนางฟ้าภูฐานที่ อ่า เป็นโรงที่ก้อนมีปัญหาในช่วงการบ่มก้อนในฤดูหนาวนะครับ วันนี้หลังจากที่คัดก้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก้อนที่ทำการเปิดสำหรับ อ่า สี่แผงในโซนกลางของโรงเรือนแล้วก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ทำการเก็บไปแล้วประมาณ ห้า กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นช่วงบ่ายนะครับ สำหรับก้อนเห็ดของเรานะ ดอกแรกก็ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ก้านก็ค่อนข้างยาวดีนะ เดี๋ยวพอชุดที่สองนะครับ ดอกเขาจะสวยกว่านี้ แล้วก็จะดกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกที่เขาออกมานะ อันนี้ก็ต้องให้น้ำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สภาพอากาศในตอนกลางวันก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ในช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ สำหรับในโรงเรือนก็เป็นอุณหภูมิที่เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สังเกตจากสีดอกนะครับ สีดอกก็จะเป็นสีหน้าคล้ำๆหน่อยแบบนี้คือเห็ดสุขภาพดีนะครับ เมื่อจับลงไปแล้วดอกเห็ดไม่แห้งนะครับ ไม่แห้ง ก็ถือว่าเป็นสภาพที่ใช้ได้นะครับ อันนี้จะเก็บอยู่ในช่วง เวลาประมาณ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะครับ ก็สามารถเก็บได้แล้วนะ ดอกก็จะบานไวนะครับ สำหรับก้อนเห็ดที่ ถูกเลี้ยงในอุณหภูมิที่เหมาะที่เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เขาก็จะบานไว ภาษาเห็ดเขาก็จะเรียกว่าดอกมันบานได้ไวนะครับ ดอกเท่านี้ก็อีกประมาณสัก สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะครับ อดอกเขาก็จะโตขึ้นมาได้ สามารถเริ่มจะค่อยๆเก็บได้ อันนี้ก็ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ นี่อุณหภูมิดีๆ รดน้ำดีๆนะครับ ก็จะโตไวนะครับ นี่ก็จะเป็นก้อนที่เขากำลังทยอยออกนะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนี้นะ อันนี้ผมลืมปิดน้ำนะครับ เละไปหน่อย <laughs> ในโซนนี้เพิ่งเปิดเมื่อเช้านะครับ นี่ผมมาแค่หน้าก้อนเมื่อเช้า อันนี้ก็อีกประมาณพันกว่าก้อนนะครับ พันกว่าก้อนนะ สำหรับโซนนี้นะครับ สองแผง อีกฝั่งนู้นเดี๋ยวมาแค่พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าโซนนู้นจะเข้าหลังกันหน่อยนึงนะครับ รอให้ก้อนเขาเดินเต็มดีๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะดอกเห็ดที่เขากำลังเบ่งบานนะครับ เราก็จะเก็บ เก็บดอกประมาณนี้แหละนะครับ แต่เดี๋ยวรอไว้เก็บพร้อมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอไว้เก็บพร้อมกันสำหรับอดอกขนาดนี้เขาก็จะโตกว่านี้นะครับ นี่ดอกเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มทยอยมาครับนี่ข้าวฟ่างผมก็ไม่ได้เขี่ยละเอียดอะไรมากมายนะครับ ถ้าเจอราเขียวอะไรก็เอาช้อนมาเขี่ยๆออกหน่อย เห็ดเขาก็จะเกิดได้ตามปกตินั่นแหละนะครับ ก้อนไม่ได้เขี่ยหน้าสะอาดมากเท่าไหร่ นี่กำลังออกนะครับ เมื่อวานนี้เห็นไม่หลายช่อนะ วันนี้ก็เข้ามาดูอีกทีก็ค่อนข้างหนาตาขึ้นนะครับสำหรับ เห็ดที่เราเปิดก่อน หลายคนถามว่าเปิดแบบนี้ก็ได้เหรอนะครับ เปิดได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้สายยางมาลดก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่พอน้ำไปหน่อยนึง ออกแห้งๆหน่อยนึงนะครับ แบบนี้ เพราะว่าน้ำมาไม่ถึงเท่าไหร่นะ เนี่ยอาการของเห็ดไม่พอน้ำนะครับ กลีบดอกจะขยุกขยุยหน่อย หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าสายยางอยู่ฝั่งนู้น เพราะว่ายังเรายังไม่ได้ปล่อยระบบน้ำด้านบนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาโดนก้อนที่ยังไม่ได้เปิด แต่ถ้าพรุ่งนี้เปิดก้อนเหล่านี้แล้ว <laughs> เปิดก้อนชุดนี้แล้วนะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่ามันเจอหน้าหนาว แต่ถามว่าเปิดได้ไหม เปิดได้นะครับ เนี่ยยังไม่เต็มเท่าไหร่ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนะครับ เดี๋ยวมาดูก้อนอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วก็ต้องเต็มก้อนสักระยะก่อน แล้วก็ค่อยเปิดนะครับ นี่ก็น่าจะอีกประมาณ พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะเปิดได้นะครับ น่าจะอีกประมาณ สองสาม วัน เดี๋ยวผมทิ้งไว้อยู่ประมาณสักสามวัน เดี๋ยวผมมาเปิด อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำแบบสายยางไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะ ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ ก็ใช้ได้อยู่ ดอกก็ชุ่มชื้นดีนะครับ ถ้าเป็นดอกสีขาวๆ ออกโทนขาวหน่อยก็แสดงว่าเขาไม่โดนความร้อนมากก็แสดงว่าเขาขาดน้ำนะครับ แบบนี้ก็แสดงว่าเขาโดนความร้อน เพราะว่าความชื้นเขาก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าแดดมันมาทางทิศตะวันตกนะครับ เขาอยู่ใกล้ประตู มันก็เลยทำให้สีดอกเขามันไม่เข้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันเปิดห่างกันไม่กี่วันครับ ก็ ก็เลยเปิดดอกได้นั่นแหละนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็จะได้เก็บไปเรื่อยๆล่ะครับ เดี๋ยวก็เข้าฤดูฝนนะครับ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า ฝนจะตกนะครับ ถ้าฝนตกลงมานี่ก็คือพรึบพรับเลย เต็มโรงเรือนแน่นอนนะครับ สำหรับเห็ดภูฐานของเรานะ ก้อนก็หนักอยู่ประมาณ เก้าขีดกว่าๆนะครับ นี่กำลังให้ผลผลิตครับผม ก็พามาชมประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมาย ก้านดอกที่มันแห้งมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ช่อที่มันแห้งนะครับ ถามว่ารดน้ำฟื้นไหม ก็ไม่ค่อยฟื้นแล้วแหละ เพราะว่าหน้าดอกเขาเขาค่อนข้างตายไปแล้วนะครับ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเนี่ยเราก็เก็บออกมาได้เลย จริงๆก็ตรงนี้ก็ต้องเอาช้อนอะไรมาแคะออกนะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ถือมา ก็เก็บออกไปเลยเพื่อให้ดอกอื่นเขาโตได้นะครับ ให้เขาออกหน้าใหม่มา หน้าแรกบางคนก็อาจจะไม่สวยนะ ก็ไม่ต้องตกใจ เนี่ยดอกเดียวแบบนี้ผมก็เด็ดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยเดี่ยวแบบเนี้ย มันเป็นเชื้อเห็ดที่แก่ด้านข้างแล้วเขาอยากเกิดนะครับ อ่า มันก็จะออกช่อไม่สวย หน้าแรกบางคนก็ยังไม่สวยนะ เนี่ยเด็ดออกเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เอาออกเลย ช่อไหนที่แบบดูแล้วไม่ผ่านเนี่ยแบบเนี้ย เก็บออกนะครับ เดี๋ยวให้เขาออกมาใหม่ ไม่ต้องไปเสียดายนะ ใครเห็นแห้งๆเหี่ยวๆไม่ต้องตกใจนะครับ หน้าแรกมันอาจจะมีแก๊สสะสมในก้อนหรือก้อนนั้นเดินไม่สมบูรณ์นะครับ ก็หน้าแรกอาจจะออกไม่สวยก็ทำการเด็ดทำการเก็บออกให้เรียบร้อยเนี่ย เก็บออกให้เรียบร้อยนะครับ เป็นดอกเดียวดอกเดี่ยวมาแบบนี้นะครับ ก็เก็บออก เพื่อไม่ให้เขาไปใช้อาหารในก้อนนะครับ ให้เขาออกหน้าใหม่มาเลยเนี่ยแบบเนี้ยนะ หลายคนตกใจนะครับ เห็ดออกมาแล้วเหี่ยวดอกไม่สวยดอกแรก ไม่ต้องกลัวนะครับ เก็บออกถ้าแบบนี้ ถ้าเขาออกแบบนี้เขาจะสวยนะครับ เป็นช่อเป็นเนี้ยแบบเนี้ยเขาจะบานได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ออกเป็นเหมือนที่ผมพาดึงนะครับ ก็เคลียร์หน้าก้อนให้เขาซะนะครับ เคลียร์หน้าก้อนให้เขาซะ แล้วก็ให้เขาออกมาใหม่เนี่ยครับ บางทีออกมาเท่านี้แล้วก็กระด้างไปเลยก็มีนะครับนี่สำหรับก้อนที่ออกดอกสองดอกในหน้าแรกนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดีกว่านะ ก็ประมาณนั้นฝั่งนู้นก็ที่ผมถ่ายให้ดูครั้งแรกนะครับ นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ผมไม่น่าจะถ่ายตอนเก็บให้ดูได้นะ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ พ่อกับแม่อยู่ที่ฟาร์มก็น่าจะเป็นพ่อกับแม่ที่จะมาเก็บเห็ดนะครับ ผมก็จะเข้าบ้านแล้ววันไหนมีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายตอนที่มันออกสวยๆให้ดู แล้วก็เก็บตอนสวยๆให้ดูนะครับ อตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณโรงหนึ่งนะครับ ที่ทำการเปิดดอกเนาะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ